บรรยากาศมาฟังเพลงเพราะๆกันบ้างดีกว่านะคะในช่วงเสาร์สนุกศุกร์สบายวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปชมอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคนนี้นะคะจากดินแดนหลวงพ่อเงินที่จังหวัดพิจิตรค่ะเขาก็คือแหลมทองบัวไทยนั่นเองค่ะ
ชื่อปราณีแต่ไม่มีปราณีเหมือนชื่อคุณร้ายจริงๆนะหรือฉะไหนตั้งชื่อคุณว่าปราณีผมรักผมหลง พะวงทุกวันทุกวี ทำไม
แหลมทองบัวไทยหรือมานิตฉุน่จุ้ยเป็นชาวตำบลีท่าบัวอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร
คุณไม ปราน จะให้ผมนี้ช้ำไปถึงไหน
ด้วยความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้องจึงหนีออกจากบ้านเข้ามาเสี่ยงดวงในกรุงเทพ
ดูหน้า ตาด
ได้ไปสีมัครเป็นนักร้องวงรวมดาวกระจายและอีกหลายวงแต่โชคยังไม่เข้าข้าง
ใจสิ ไม่ดี
เลยพาร่างที่บอบช้ำกลับบ้านเกิดท่ามกลางเสียงดูถูกดูแคลนในความล้มเหลว
กว่ากา ดำกว่า
ก็หมายสำเนียงม่วงทองรวมดาวกระจาย เขาก็ไม่รับไม่รับไม่รับผมก็ กลับไปบ้านพักหนึ่ง เขาก็ บอกว่า นักร้องท้องแห้ง คำนี้เองก็เลย เข้ากรุงเทพคนนี้บอกถ้าไม่ได้อัดเป็นเสียงก็จะไม่กลับบ้าน
พอตั้งหลักได้จึงฮึดสู้ใหม่ได้ไปสมัครอยู่วงดนตรีหลายวงจนกระทั่งไปอยู่กับวงดนตรีสมานมิตรเกิดกำแพงจึงมีโอกาสได้บันทึกแผ่นเสียงเพลงครั้งแรกแต่ไม่ดังเลยย้ายไปอยู่กับวงดนตรีพินศรีวิชัยจึงโด่งดังจากเพลงปราณีที่รักซึ่งเป็นเพลงที่เขาแต่งและร้องเอง
ตอนนี้ก็มาอยู่พินศรีวิชัยก็บันทึกเป็นเสียงปราณีที่รัก ปราณีที่รักนี่เหมือนเหมือนกับว่า เสียงไปเหมือนศิลปินภูไทย เขาก็นึกว่าเป็นศิลปินภูไทยร้องแต่จริงๆแล้วผมร้อง
รักน้องจริงๆอยากจะวิ่งไปยกมือไหว้ อ้อนวอนให้เจ้าเห็นใจ ว่าไม่มีใครรักน้องเท่าพี่ ถ้าพูดผิดคำเอาปืนฉีดน้ำมายิงที่ซีจะผูกคอตายใต้ต้นผักชี
ปัจจุบันแหลมทองบัวไทยอายุ หกสิบเอ็ดปีมีครอบครัวที่อบอุ่นกับอัญชันธงศรี
ถ้าพูดไม่ดีให้ตายแง่
พักอาศัยอยู่ที่บ้านย่านตลิ่งชันกรุงเทพ
รักน้องการดาพี่มีนาอยู่สามสิบไร่
วันนี้นอกจากจะรับงานร้องเพลงตามคำเชิญเป็นบางครั้งบางคราวแล้ว
จำนำเขาไป
ยังรับงานแต่งเพลง
ไปขายไรน้องได้แน่
ป้อนให้กับคนในวงการด้วย นี่คือชีวิตวันนี้ของอดีตนักร้องดังที่ใช้คติความพยายามอยู่ที่ไหน
ๆขอเชิญคนสวยมาช่วย
ความสำเร็จอยู่ที่นั่นจนประสบความสำเร็จแหลมทองบัวไทย
คุณชื่อปราณีแต่ไม่มีป ราณีผมบ้าง ผมคิดถึงคุณฝันค้างหรือจะต้องจ้างให้คุณเห็นใจ ผมเฝ้าไฟฝัน ทุกวันผมนอนร้องไห้ จะรอคุณอยู่เรื่อยไป แล้วแต่วันไหน คุณจะปราณี
นอกจากร้องเพลงเพราะอย่างที่เห็นนะคะความสามารถในการแต่งเพลงของคุณแหลทองนี่เป็นที่ประจักษ์จริงๆถ้าหากว่าเอ่ยชื่อนักร้องที่เขาเคยแต่งเพลงให้คุณผู้ชมต้องร้องอ๋อแน่นะคะมีทั้งพิมพาพรสิริคุณยุ้ยญาติเยอะคุณบุญทนคนหนุ่มรวมถึงนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่ล่วงลับไปแล้วอย่างคุณยอดรักสลักใจอีกด้วยนะคะ